สวัสดีครับสำหรับชาวราศีกรกฎครับ มาดูกันครับว่าปีเถาะ สองห้าหกหก นี้นะครับ ชีวิตของคุณในการงานการเงินความรักครับพลังงานในการ guideline เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ก่อนอื่นก่อนที่คุณจะไปฟังคำทำนายนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับสำหรับคนใหม่ที่บังเอิญมาเจอช่องนี้นะครับ ผมก็มีทั้งเพจ Facebook Quantum The Oracle ครับ TikTok Quantum The Oracle แล้วก็ YouTube Quantum The Oracle นะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นราศีกรกฎครับ คุณจะอยู่ในลัคนาหรือราศีก็ได้ยึดได้หมดเลยครับ ตามที่คุณยึดมานะครับ เพราะว่าผมมุ่งเน้นไปที่ให้คุณเนี่ยไปปรับพลังงานที่ตัวคุณเองนั่นเองนะครับ ก็มาดูกัน ว่าทิศทางพลังงานธีมพลังงานนะครับในปี สองห้าหกหก นี้สำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ราศีกรกฎครับธีมพลังงานในปี สองห้าหกหก ปีเถาะนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ Eclipse in Gemini นะครับ Negotiation Raise your challenges as a new path open ครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะกำลังบอกคุณครับว่าคุณกำลังเจอทางเลือกครับ เจอทางแยกครับ เจอเรื่องที่ต้องตัดสินใจครับ เจอเรื่องที่ต้องเขาเรียกว่ามันอาจจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบเกิดขึ้นมาสำหรับคุณเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ให้คุณได้ได้เติบโตที่ให้คุณได้พัฒนาตัวเอง มันมีเส้นทางครับ ถ้าใครที่กำลังแบบรู้สึกว่า จะยังไงดีนะครับ ซึ่งเส้นทางตรงนี้มันเป็นได้ทั้งเส้นทางในเชิงของความรักความสัมพันธ์ในเชิงของงานนะครับ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็ให้คุณตัดสินใจโดยใช้เสียงหัวใจของคุณ จริงๆทุกคนเนี่ยมีมีเสียงหัวใจอยู่แล้วแหละนะครับ เวลาที่เราเกิดเรื่องราวที่ต้องตัดสินใจนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะฟังคำแนะนำของคนอื่นหรือหมอดูนะครับ หรืออะไรก็ตาม แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณโฟกัสคือ ให้เชื่อเสียงตัวเองนะครับ ให้เชื่อความรู้สึกของตัวเอง ให้เชื่อในการลงมือทำนะครับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างของตัวคุณนั่นเองนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณเชื่อตัวเอง คุณจะมีกำลังใจ แล้วเวลาที่คุณ take action อะไรก็ตามอะครับ คุณจะ เป็นคนที่ภาคภูมิใจนะครับ ในในในความสำเร็จของตัวคุณนั่นเองนะครับ ราศีกรกฎครับ ทิศทางพลังงานในปีเถาะ สองห้าหกหก ธีมพลังงานนะครับ ในปีเถาะนี้เป็นอย่างไรนะครับ โอเค มี Moon in Sagittarius ครับ Discovery Freedom and Adventure ครับ แล้วก็มี Moon in Cancer ครับ Belonging a Sensitive Introspective Phase ครับ ต้องบอกว่านะครับสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ย แน่นอนครับว่าไพ่สองใบนี้เนี่ย มันคือ อารมณ์ความรู้สึกของคุณหรือความกระตือรือร้นเนี่ยในการออกไปใช้ชีวิตออกไปลองทำอะไรใหม่ๆออกไปลองผิดลองถูกในในงานในการเรียนรู้นะครับต่างๆของคุณมันมีโอกาสผมรู้สึกว่าคุณอาจจะกำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับในชีวิตที่ดีให้กับกับคุณนะครับคุณอาจจะกำลังหลุดพ้นจากความทุกข์ครับหรือคุณอาจจะได้ค้นพบทักษะ skill ความสามารถนะครับผ่านการไปลงทุนในตัวเองในองค์ความรู้นะครับคือพยายามผมรู้สึกว่าคุณกำลังหาความรู้หา skill หาทักษะใหม่ๆให้กับตัวเองบางคนอาจจะเป็นการเดินทางครับไปต่างประเทศนะครับบางคนไปเรียนต่อบางคนไปทำงานมันก็อาจจะมีโอกาสครับที่ เอ่อให้คุณได้เนี่ยได้ ได้ไขว่คว้าไว้นะครับแล้วก็นะครับ Moon in Cancer เนี่ย belonging sensitive introspective phase เนี่ยต้องบอกว่ามันก็มีช่วงที่คุณรู้สึกว่า จะยังไงดีนะครับในการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้มันก็อาจจะมีความกลัวเกิดขึ้นมานะครับแต่ผมรู้สึกว่าไพ่เนี่ยอาจจะกำลังบอกคุณครับว่าในทุกๆการเดินทางครับมันมันมันสวยงามเสมอครับในทุกๆการเดินทางมันมีการเติบโตให้คุณเสมอดังนั้นคุณจะเรียนรู้นะครับจากการเดินทางของคุณผ่านความล้มเหลวนะครับผ่านความเจ็บปวดผ่านความเหนื่อย ต่างๆนี้เนี่ยได้อย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณทัศนคติของคุณหรือวิธีคิดของคุณนั่นเองแต่สำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยผมเชื่อว่าในปีเถาะสองห้าหกหกนี้เนี่ยเป็นปีที่เป็นประตูสู่การเติบโตสู่โอกาสใหม่ๆนะครับให้ตัวคุณเองดังนั้นจงกล้าครับเรียกความเชื่อมั่นในตัวคุณให้ได้นะครับในสิ่งที่คุณกำลังทำในงานที่คุณกำลัง take action อยู่ตอนนี้นั่นเอง มาโฟกัสกันนะครับในงานของชาวราศีกรกฎนะครับปีเถาะสองห้าหกหกการงานของชาวราศีกรกฎปีเถาะสองห้าหกครับ เนี่ยครับ Seven of Cups ครับแน่นอนครับมันมีการตัดสินใจนะครับเกิดขึ้นมาจะยังไงดีจะไปดีไหมจะออกดีไหมนะครับหรือต้องทำอย่างไรนะครับมันมีไอเดียเยอะแยะมากมายมันมีความคิดเยอะแยะมากมายมันมีความกลัวด้วยแหละ มันดีนะครับที่คุณกลัวถ้าคุณไม่กลัวนั่นแสดงว่าคุณจะไม่เติบโตด้วยเมื่อคุณมีความกลัวนั่นแสดงว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังท้าทายของตัวคุณเองหรือตัวคุณกำลังท้าทายชีวิตของตัวคุณอยู่ดังนั้นความกลัวเนี่ยแหละครับที่จะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จหรือเติบโตทุกๆคนนะครับผมเชื่อว่า เติบโตจากความกลัว กลัวผิดกลัวผิดหวังกลัวล้มเหลวเลยต่างๆแต่ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านข้อจำกัดเหล่านี้ได้เนี่ยคุณจะเติบโตครับ การงานนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในปีเถาะสองห้าหกหกนี้ Ace of Pentacles ครับ The Sun ครับ เนี่ยครับ The Sun มานะครับ มันมีแสงสว่างนะครับ มันมีเหมือนการเริ่มต้นใหม่ให้กับคุณอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ Emperor ครับ การงานดีมากเลยนะครับ ดีในที่นี้คือมันโดดเด่นนะครับ งานของคุณปีนี้คือโดดเด่น โดดเด่นทั้งในเชิงของคุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานซะทีเดียวก็ได้ คุณแค่อาจจะเปลี่ยน เขาเรียกว่า เปลี่ยนการทำงานใหม่ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่เกี่ยวกับงานของคุณ เปลี่ยนโปรเจกต์ รีโปรเจกต์นะครับ พัฒนาต่อยอดกลยุทธ์การทำงานต่อยอด product แตกลายไปหลากหลายมากมายนะครับ บางคนที่ทำงานออนไลน์หรือธุรกิจอะไรบางอย่างของคุณก็อาจจะมี product ผุดขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมาย มันเป็นช่วงที่คุณมีไอเดียครับในปีนี้นะครับ มีไอเดียที่อยากจะทำนั่นทำนี่อยากจับหลายอย่าง อยากมีเงินเข้ามาหลายหลายทาง ซึ่ง เมื่อคุณอยากมีคุณ action ความอยากของคุณมันคือความปรารถนา มันคือกฎแรงดึงดูดของคุณ แล้วคุณ action นะครับ ผลลัพธ์มันก็เข้ามานี่แหละครับ คือกฎแรงดึงดูด เมื่อคุณปรารถนานะครับ แต่ถ้าคุณไม่ action มันก็ไม่เกิดผล ดังนั้นเนี่ย สำหรับชาวราศีกรกฎในปีเถาะสองห้าหกหกนี้เนี่ย มันคือการเริ่มต้นครับที่ทางการงานที่ดีสำหรับคุณนะครับ หรือเป็นโอกาสนะครับ ข่าวดีสัญญาณข่าวดีในเรื่องของงานมาให้คุณก็ได้ บางคนนะครับ เข็มทิศนำทาง ชีวิตของคุณเนี่ยมันคือการ challenge ตัวคุณว่าคุณสามารถไปเติบโตนะครับสู่จุดสูงสุดของอาชีพสายการงานการทำงานของคุณได้ไหมนะในตำแหน่งของตัวเองได้ไหมนะครับหรือเติบโตไปในตำแหน่งต่างๆได้ไหมหรือสามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้านายนะครับหรือ อ่าเป็น เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือสามารถที่จะเป็นเจ้านายตัวเองได้ไหมครับมันมีมันมีความท้าทายตรงนี้เกิดขึ้นมาเมื่อคุณจะเป็นนายตัวเองแน่นอนครับความท้าทายที่คุณต้องแข่งก็คือแข่งกับความคิดแข่งกับความผิดหวังแข่งกับอารมณ์ของตัวคุณที่จะ เขาเรียกว่าให้กำลังใจครับตัวเองในการลุยในธุรกิจต่างๆได้ไหมนั่นเองผมรู้สึกว่าคุณกำลังเกิดกลยุทธ์ครับที่จะต่อยอดในในงานของคุณเกิดขึ้นมาดังนั้นในงานเนี่ยสำหรับชาวราศีกรกฎในปีเถาะสองห้าหกหกต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาณของข่าวดีการเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นธุรกิจก็ได้เริ่มต้นงานใหม่ก็ได้เรียนรู้งานใหม่ก็ได้ที่มันจะต่อยอดให้คุณเติบโตต่อไปครับในในเส้นทางนี้ของคุณนะครับเหมือน Discovery อะครับคุณอาจจะได้ค้นพบตัวคุณในเวอร์ชั่น ใหม่ๆก็ได้ว่าเฮ้ยคุณมีความสามารถนี้ด้วยหรอคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยหรอนะครับคุณจะประหลาดใจหรือคุณจะเซอร์ไพรส์กับตัวคุณเองก็ได้นะครับ มาดูความรักครับราศีกรกฎสำหรับคนโสดนะครับความรักคนโสดราศีกรกฎ อืม <laughs> บางคนเป็นความโสดหมาดๆนะครับ เพิ่งโสดหมาดๆ ในปีนี้เนี่ยคนโสดนะครับก็ รู้สึกว่าที่คุณโสดถ้าโสดหมาดๆมานี่ก็คือการจบความสัมพันธ์สำหรับบางคนก็ได้นะครับ ความรักคนโสดครับราศีกรกฎครับ ด้วยกรกฎเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำครับ อารมณ์ของคุณเนี่ยมันคือทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ ดังนั้นก็ เมื่ออารมณ์ของคุณดาวนะครับ คุณรู้สึกว่าไม่ภูมิใจในตัวเอง คุณรู้สึกว่าโดนปฏิเสธความรัก คุณรู้สึกว่าโดนบูลลี่ คุณรู้สึกว่าโดนอะไรก็ตามเนี่ย มัน มันส่งผลต่ออารมณ์ของคุณได้แน่นอน หรือการถูกปฏิเสธความรักเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุณทุกข์ใจได้ ดังนั้นเนี่ย คนโสดนะครับ คือคุณต้องมั่นใจในตัวเองนะครับ ในช่วงนี้นะครับ คนโสดในปีเถาะเนี่ย ผมรู้สึกว่าคุณ คุณโหยหาเหมือนกัน คุณ คุณทุกข์เหมือนกัน คุณเศร้าเหมือนกัน คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมีความรักดีๆเหมือนกัน คุณอยากจะเจอคนดีๆเหมือนกัน แต่เมื่อใดก็ตามครับ ที่พลังงานของคุณในเชิงของความรัก เป็นการลดคุณค่าตัวคุณเองลง เป็นการที่คุณ พยายามวิ่งตามคนอื่น หรือพยายามวิ่งตามความรักเนี่ย มันก็จะดึงดูดคนที่ขาดแคลนเข้ามาหาคุณ คนที่เป็นพลังงานเดียวกันกับคุณเข้ามาหาคุณ ดังนั้นนะครับ สำหรับคนโสดผมรู้สึกว่า The Magician กำลังขึ้นมาเนี่ยคือการมาปรับในคลื่นความถี่ของตัวคุณเนี่ยหรือ vibration ของตัวคุณเนี่ยในความรักให้เป็นการรักตัวเองนะครับให้มากขึ้นกอดแล้วแล้วมันจะมีสิ่งดีๆตามมานะครับมันโดดเด่นนะครับสำหรับคนโสดเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการทำงานการหาเงินการสร้างตัวเองนะครับ แต่มันไม่ได้โดดเด่นในเชิงของความรักที่มันเป็นความสัมพันธ์นะครับดังนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องคุณไม่ต้องโทษตัวเองหรือคุณไม่ต้องเสียใจครับที่คุณ ไม่ไม่ได้มีความรักครับผมรู้สึกว่า มันคือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเพื่อให้คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างแท้จริงก่อนนะครับเมื่อคุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริงเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมันจะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณนะครับ สำหรับคนมีคู่ครับมาดูกันนะครับคนมีคู่ราศีกรกฎ ปีเถาะนี้นะครับ คนมีคู่ครับราศีกรกฎปีเถาะนี้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนมีคู่ครับ Four of Swords ครับ Four of Wands ครับอืม Eight of Swords ครับแล้วก็มีนะครับ Two of Cups ต้องบอกว่าคนมีคู่เนี่ยในปีเถาะสองห้าหกหกนี้เนี่ยในทิศทางความรักของคุณนะครับก็ดูดีทีเดียวนะครับดูเป็นความรักที่ห่วงใย take care ซึ่งกันและกันนะครับมีเวลาให้กันมากขึ้นครับหรือใครที่รู้สึกว่าความรักนะครับของคุณเนี่ยในระยะไกลนะครับหรือทางไกลเนี่ยก็อาจจะมีเวลามาหากันนะครับ อ อยู่ด้วยกันมากขึ้นผมรู้สึกว่านะครับความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ยมันคือช่วงเวลาของการทนุถนอมกันนะครับช่วงเวลาของการ เขาเรียกว่า มอบนะครับ คุณอาจจะได้รับเซอร์ไพรส์หรือข่าวดีจากคู่ของคุณก็ได้ที่จะมอบบางสิ่งบางอย่าง เป็นการท่องเที่ยวไปท่องเที่ยว หรือการพาคุณเนี่ยไปดินเนอร์นะครับ หรืออาจจะมีการคิดโปรเจกต์วางแผนนะครับ ที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือมีข่าวดีตรงนี้ก็ได้ มันเป็นลักษณะของความไว้วางใจความเชื่อใจกันมากขึ้นนะครับ คุณเชื่อใจเขา เขาเชื่อใจคุณนะครับ มันก็เลยทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมันไปได้อย่างดีงามไปได้อย่างราบรื่น ดังนั้น keep ตรงนี้ไว้อะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ เพราะว่าอารมณ์ของคุณ คุณ take care คุณใส่ใจ คุณห่วงใย คุณมองในด้านที่ดีนะครับของคนรักของคุณ และคุณเข้าใจในด้านที่ไม่ดีของเขาได้เนี่ย มันจะทำให้ความรักของคุณเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ เต็มไปด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าความรักที่ไม่ได้ครอบครองกันนะครับ ไม่พยายามเปลี่ยนกันนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ก็ดูเป็นทิศทางที่ดีนะครับสำหรับคนมีคู่ มาดูการเงินครับ ชาวราศีกรกฎการเงินปีเถาะ สองห้าหกหก เป็นอย่างไรบ้างครับ Five of Swords ครับ การเงินครับสำหรับชาวราศีกรกฎในปีเถาะนี้เป็นอย่างไรบ้าง อาจจะมีเรื่องให้จ่ายนะครับ เรื่องให้เครียดครับ เรื่องการเงินนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย เวลาที่คุณจ่ายเงินแล้วคุณมีความเครียด เวลาที่คุณจ่ายค่าบ้าน ค่ารถ ค่าอะไรต่างๆ หรือเวลาที่จ่ายเงินออกไปกับอะไรต่างๆ แล้วคุณมีความเครียด ให้คุณเปลี่ยนนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพลังงานนะครับ ที่ทำให้คุณไม่อุดมสมบูรณ์นะครับ มันเป็นพลังงานของความขาดแคลนนะครับ การเงินของคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าเงินยังใช้ไม่พอนะครับ คุณต้องมีงานสำรอง คุณต้องทำหลายอย่าง คุณต้องอดทนมากขึ้น มัน มันคือ มันคือธรรมดามากๆว่า คุณต้องมีรายรับมากกว่ารายจ่าย คุณถึงจะมีความสุขนะครับ การเงินของคุณถึงจะไม่มีปัญหานะครับ หรือการจัดการการเงิน การวางแผนทางการเงินต่างๆ การเริ่มต้นออมบ้างนะครับ หรือการใช้เงินอย่างรู้คุณค่านะครับบางคนเนี่ยนะครับ เที่ยวนะครับ เที่ยวเยอะนะครับ ผมก็คือคนหนึ่งที่เที่ยวเยอะมากๆการเงินครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวราศีกรกฎครับ เดทครับเนี่ยครับ อาจจะต้องเปลี่ยนที่ ที่พฤติกรรมการใช้เงินของคุณด้วยนะครับ ถ้าคุณมีพฤติกรรมที่ใช้เงินเกินตัวนะครับ หรือ เอ่อ ใช้เงินแล้วรู้สึกว่ามันมันทำให้คุณทุกข์ใจอะครับ มันต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนที่เนี่ยวิธีคิดมุมมองเวลาที่ผมใช้เงินออกไปกับอะไรก็ตามนะครับ ผมจะมีความเชื่อว่าเงินนั้นจะกลับมาหาเราใหม่นะครับ หรือ มีความเชื่อว่าเงินนั้นเนี่ยมันไปต่อยอดเป็นสิ่งดีๆให้กับคนอื่น ต่อให้กับพ่อค้าให้กับแม่ค้าหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะครับ การเงินของคุณนะครับ Death and Rebirth เนี่ยคือต้อง ต้องมาจัดการจัดสรรกันใหม่แล้วนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็จะเครียดครับ บัญชีรายรับรายจ่ายหรืออะไรต่างๆเหล่านี้คุณอาจจะต้องทำก็ได้นะครับ การเงินของคุณเนี่ย มันมันมีเรื่องให้เสียไหมนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าการเงินติดขัดแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเงินเก็บไม่อยู่ มีเรื่องให้เสียอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณเป็นสายมูคุณก็อาจจะไปหาอะไรมามูก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเรามาดูที่พฤติกรรมการใช้จ่ายของเรา เราเก็บก่อนใช้ไหม เราออมไหมนะครับ เพราะว่าเงินที่ออมเนี่ยมันคือการสะสมนะครับ ผลลัพธ์ความทวีคูณของความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์หรือการเงินนั่นเองนะครับ การเงินครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ในปีเถาะ สองห้าหกหก นี้ Seven of Swords ครับเนี่ยครับผมรู้สึกว่าการเงินของคุณเนี่ยมันต้องจัดการวางแผนนะครับใหม่เลยนะครับ วางแผนการเงินให้ดีให้ถี่ถ้วนนะครับ ก็ลองดูครับ ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็ต้องศึกษาเรื่องการเงินการลงทุนนะครับ ดังนั้นก็ในปีนี้ก็อาจจะเป็นปีที่ดีครับสำหรับการเริ่มนะครับ วางแผนการลงทุนของตัวคุณก็ได้ หรือถ้าใครทำอยู่แล้วนะครับ ก็ดีครับ แต่ต้องใช้ความอดทนมากๆเลย มาดูกันครับว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับชาวราศีกรกฎบ้าง ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับชาวกรกฎครับ Action ครับเนี่ยครับ take action ครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามอะครับ ที่มันเป็นเสียงหัวใจของคุณนะครับ หรือการทำอะไรที่คุณอยากจะทำที่มันเป็นสิ่งดีๆกับตัวคุณ สิ่งดีๆต่อชีวิตของคุณ คุณ take action ไปเลยนะครับ อย่ากลัวครับ ผมรู้สึกว่าชีวิตมันสั้นนะครับ ผมรู้สึกว่า เราอยากไปเที่ยวเราก็ไปเที่ยว เราอยากจะไป ออกกำลังกายเราก็ไปออก เราอยากจะทำอะไรเราก็ทำอะครับ แต่ขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีอะครับ ให้คุณทำเลย คุณไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำ อยากจะบอกอะไรกับชาวกรกฎบ้างครับ Power ครับ power ในที่นี้มันอาจจะเป็น power ของการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็น power ของจักรวาลนะครับ ที่เข้ามาแทรกแซงในพลังงานของคุณ ทำไมคุณถึงทุกข์ใจ ทำไมคุณถึงเจอบททดสอบ ทำไมคุณถึงไม่มีความสุข ทำไมคุณถึง เอ่อ เครียด มันก็คือการแทรกแซงที่จักรวาลอยากจะให้คุณนะครับ ได้ปรับที่จิตวิญญาณ หรือให้คุณมาสนใจในเรื่องราวของจิตวิญญาณในโลกภายในมากขึ้น เพราะว่าโลกภายในของคุณมันจะสะท้อนโลกภายนอกทั้งหมดที่คุณใช้ชีวิตนั่นเองนะครับ ดังนั้นคุณมีพลังงานอยู่แล้วนะครับ คุณมีพลังอยู่แล้วอยู่ในตัวเองนะครับ จง จงนำมันออกมา พลังงานของความรัก พลังงานของความสร้างสรรค์ พลังงานของไอเดีย พลังงานของความอดทน ความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณนะครับ ต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ stand still นะครับ ความสงบครับ เมื่อคุณเกิดความสงบ คุณจะพบทางออกของสิ่งต่างๆ การฝึกความสงบ ความนิ่งสงบนะครับ การมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมต่างๆ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่นำคุณครับ พบเจอเส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่มันเป็นสิ่งดีๆสำหรับคุณก็ได้ ก็อาจจะเป็นข้อความครับ message ทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวกรกฎครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ